ก่อนอื่นสวัสดีเพื่อนๆกับคลิปนี้ก่อนเลยนะครับ ผมเองก็อัดบันทึกเสียง จากจังหวัดตากเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกว่าค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนก็มาพบกันดึกหน่อยอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนนอนคืนนี้ก็แวะมาพูดคุยกับเพื่อนๆกันหน่อยเกี่ยวกับ Playstation Portal ในประเทศไทย ซึ่งตัวกระแสในบ้านเราเองหรือต่างประเทศเพื่อนๆก็คงได้รับทราบจากข้อมูลของผมแล้วนะครับ ที่ได้ลงพื้นที่นำมาฝากเพื่อนๆกัน แม้ตัวราคาเครื่องหิ้วที่มันมีราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เรียกว่าแพงขึ้นจากราคาปกติเกือบจะเท่าตัว หรือดีไม่ดีราคาตัวนี้ก็อาจจะแพงกว่าเครื่อง PlayStation ห้า มือสอง ของเพื่อนๆบางคนไปแล้วก็ได้ แต่ราคาสุดโหดขนาดนี้กับประเทศไทยกับตัวเครื่องหิ้ว Playstation Portal มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของเกมเมอร์ชาวไทยที่ต่างหลงรักและศรัทธา ตัวแบรนด์ที่ชื่อว่า Playstation ได้ เพราะสินค้าเครื่องหิ้วในบ้านเราเองก็มีตัวคิวที่โดนจองไว้ยาวเป็นหางว่าว ดังนั้นเรื่องราคาก็คงจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเกมเมอร์ของตัวระบบนี้ไปแล้ว และนี่แหละครับ มันก็เป็นสิ่งที่เกมเมอร์ในบ้านเราให้การต้อนรับมาอย่างต่อเนื่องกับ Playstation ที่ล่าสุดตัวเครื่องเกม PlayStation ห้า ก็มียอดขายถล่มทลายในช่วงแคมเปญ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ที่เพิ่งผ่านพ้นไปไม่กี่วันนี้นะครับ และมันก็คงต้องส่งผลให้ตัวยอดจำหน่ายสินค้า PlayStation ห้า ได้กระจายไปอยู่ในบ้านของพี่น้องเกมเมอร์ชาวไทยมากขึ้น ซึ่งก็อาจจะทำให้ Sony ได้มองเห็นถึงศักยภาพของตลาดในบ้านเรา และรับรู้ถึงความต้องการของเกมเมอร์ประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนมาอย่างสม่ำเสมอ ที่ในล่าสุดกับตัวข้อมูลที่มันอาจจะไม่ได้เป็นทางการมากนัก กับตัวเครื่อง Playstation Portal ตัวเครื่องหิ้วที่มันก็เข้ามาในประเทศไทยและตลาดแตกไปแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้มีการกำหนดวันวางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างชัดเจน และมันก็อาจจะทำให้ Sony ได้เห็นนะครับ ว่าเอ๊ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่ได้วางจำหน่ายสินค้าตัวนี้อยู่ในกลุ่มแรก เหมือนอย่างประเทศญี่ปุ่น อังกฤษ หรืออเมริกา แต่ทำไมถึงมีความต้องการที่สูงมาก ไม่แพ้กับประเทศในกลุ่มแรกๆเลย และถ้าหากเพื่อนๆลองหันกลับมาดูความพร้อมในแง่ของตัวเครื่อง PlayStation ห้า ที่มันมีจำนวนผู้เล่น และใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงแคมเปญ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ที่ผ่านมา หลายคนอาจจะมองว่ามันคือการระบายสต็อกตัวเครื่อง PlayStation ห้า โมเดลเก่าออกไป เพื่อรองรับ PlayStation ห้า ตัวรุ่น Slim มันก็ไม่ผิดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ Sony จะได้รับรู้เลยนะครับ ว่าตัวแคมเปญที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สิบหก นั้น ประเทศไหนในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้จัดตัวแคมเปญนี้ขึ้นมา ว่าประเทศใดมีตัวตลาดที่มีความแข็งแกร่งในแง่ของฝั่งผู้ใช้บริการที่ให้ความสนใจกับแบรนด์ PlayStation มากเป็นอันดับหนึ่ง และตัวเลขสรุปที่ในตอนนี้ Sony ก็อาจจะได้รับรู้แล้วก็ได้นะครับ ว่าประเทศนั้นมันอาจจะเห็นประเทศไทยขึ้นนำโด่งมาเป็นอันดับหนึ่งในย่านอาเซียน เหนือเวียดนาม สิงคโปร์ มาเล อินโด ฟิลิปปินส์ก็ได้ และหากได้มาเจอคลิปในของช่อง aconztv ที่ได้ลงพื้นที่กับความร้อนแรงของตัวเครื่องหิ้ว Playstation Portal ในประเทศไทย ที่ทางคนไทยเองนั้นก็ให้การต้อนรับสูงด้วยแล้ว อาจจะถึงเวลาที่ประเทศไทยนั้นจะโดนยกให้อยู่ในระดับอยู่ในกลุ่ม tier แรก เหมือนกับประเทศญี่ปุ่น มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ที่จะทำให้ตัวสินค้าต่างๆ และถ้าหากวันนั้นมันเกิดขึ้นมาจริงๆนะครับ ผมเองก็อยากจะให้เพื่อนๆลองมองย้อนกลับไปนะครับ ว่าสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยได้ยกระดับอยู่ในกลุ่ม tier แรกนั้น มันก็คงจะประกอบไปด้วยหลายๆส่วนที่ช่วยผลักดันกับตัวตลาดเกมในบ้านเรานั้น ต่างก็พึ่งพาซึ่งกันและกัน อย่างในทางฝั่งผู้เล่นที่ให้การสนับสนุนกับสินค้าของแบรนด์ Playstation ร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ก็ให้การบริการและนำเสนอแบรนด์ Playstation ให้พี่น้องชาวไทยได้รู้จัก ตลาดของตัวร้านค้าอื่นๆ ที่นอกเหนือจากนี้ มันก็เป็นเหมือนตัวทดลองกับสินค้าใหม่ๆ ที่มันยังไม่ได้วางจำหน่ายในประเทศกลุ่มแรก ว่ามันคุ้มค่า และถึงเวลาแล้วหรือยังกับความพร้อมของตลาดในประเทศนั้นๆ ที่จะโดน list หรือยกระดับให้เข้าสู่ประเทศในกลุ่มแรก และเพื่อนๆล่ะครับ มองว่าประเทศไทยมีสิทธิ์ไหมที่จะโดนยกระดับให้อยู่ในตลาดกลุ่มแรก ที่มีความพร้อมในแง่ของผู้เล่น และกำลังด้านการจับจ่ายสินค้า Playstation ที่เตะตา จนโซนี่ได้ยกระดับให้ประเทศไทยของเรานั้น อยู่ในกลุ่ม tier แรก และมันอาจจะประเดิมด้วยตัวเครื่อง PlayStation ห้า Pro ที่คาดว่าจะออกวางจำหน่ายในปีหน้า พร้อมกับประเทศญี่ปุ่นได้ไหม ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ